พอพวกเราเห็นความคิดไปเรื่อยสังเกตดีๆจนเข้าใจลงไปว่าอ๋อความคิดมันปรากฏเองมันสลายเองมันไม่มีอยู่จริงหรอกมันเป็นเพียงอาการเฉยๆเข้าใจแบบนี้มันจะเบาโล่งเลยเบาโล่งมากๆเหมือนเด็กที่ไปเจอว่าต้องตัดต้นมันอ่ะ มันยังไม่ฉลาดพอ แต่รู้ไหม พวกเราสังเกตต่อแล้วใครล่ะกำลังรู้ว่ากำลังคิด เราเห็นความคิดใช่ไหมแล้วใครเห็น ใครที่กำลังเห็น ใครที่กำลังรู้ว่าคิด ถ้าเราสังเกตดีๆเห็นไปเรื่อยนะขั้นนี้เป็นขั้นที่เราจะเห็นมันตลอดเวลาแล้วเป็นขั้นที่จิตมันจะเห็นอาการปรุงแต่งตลอดเวลาเลยเป็นอัตโนมัติแล้วขั้นเนี้ย ขั้นนี้เป็นขั้นอัตโนมัติแล้วนะ มันจะเห็นไอ้ตัวคิดอยู่ตลอดเวลามันจะรู้ว่าเอ้าใครนี่กำลังเห็นมันจะเห็นไอ้ตัวรู้ด้วย มันจะรู้สึกสัมผัสว่ามีตัวรู้ตัวหนึ่งกำลังดูไอ้ตัวคิดอยู่ มันจะเห็นสองตัวนี้ชัดเลยมีตัวรู้กับตัวคิด แล้วมันจะปั่นอยู่แบบนี้ตลอด ขั้นนี้เป็นขั้นที่โอ้โหไม่ต้องห่วงมันเป็นเองมันปั่นเองเลย แล้วมันจะเกิดขั้นนี้เป็นขั้นที่มันทำงานเองนะไม่มีเราแล้วนะ ทีนี้พอมันเห็นไอ้ตัวรู้ตัวคิดมันทำงานเองมันเห็นความคิดละเอียดยิบเลยแล้วก็เห็นว่าไอ้ที่รู้อยู่นี่มันก็ไม่ใช่เรารู้ด้วยมันรู้ของมันเอง เห็นไปเรื่อยเถอะนะไม่ต้องไปตั้งใจนะขั้นนี้เป็นขั้นที่มันจะเป็นเองนะ พวกเราฟังเทปพระอาจารย์มากๆมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย ทีนี้ พอพวกเรา สังเกตไปเรื่อยไม่ต้องไปตั้งใจเพ่งจ้องมันนะแค่สังเกตเห็นมันรู้ของมันตลอดแค่สังเกตเดี๋ยวมันจะเป็นเอง ทีนี้ มันจะเกิดการระเบิดปึ้งขาดสะบั้นหลุดออกมาจิตจะหลุดออกมาจากไอ้ตัวรู้กับไอ้ตัวคิดมันจะหลุด เพราะมันเห็นว่าไอ้ตัวรู้ก็ไม่ใช่เราไอ้ตัวคิดก็ไม่ใช่เรามันเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันทำงานเองแล้วมันก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงมันจะหลุดโพล่งขึ้นมาเลย ขณะนี้มันเกิดพุทธภาวะโพล่งอัศจรรย์มากขันธ์ห้าแตกละลายสลายไปหมดเกลี้ยงออกจากหัวใจเบาโล่งเหลือแต่ธาตุบริสุทธิ์ที่กลืนไปทั้งจักรวาลธาตุ ขั้นนี้เป็นขั้นจบ แต่องค์ปัญญาน้อยอยู่นะน้อยมากอยู่นะบอกให้เพราะมันจะถือครองว่าอู้ฉันรู้แล้วฉันเข้าใจแล้วมันจะถือครองความรู้ความเข้าใจแล้ว มันยังอวดดีอวดเก่งอยู่นะว่าฉันรู้ฉันเข้าใจฉันเป็นนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่นะ มันจะมาติดตรงนี้อีก สังเกตดีๆที่เราบอกว่าเรารู้เราเข้าใจเราเป็นนู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นะ ใครล่ะที่เป็น ใครล่ะที่รู้ พวกเราอาจจะบอกว่าเราบรรลุแล้วเราเข้าถึงนู่นนี่นั่นใครที่บรรลุใครที่เข้าถึง รู้ไหมทั้งหมดเนี่ยเรากำลังปรุงแต่งอยู่